สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ตะลุยแดนชาละวันอุ๊งอิ๊ง แพ็คคู่ เศรษฐาทวีสิน ยกทัพใหญ่บุกพิจิตร ปักธงพิชิตบ้านใหญ่ ภัทรประสิทธิ์ เพื่อไทยกังวลจะพ่ายทีมภูมิใจไทย โดยการนำของเสี่ยออส พิจิตรลุกเป็นไฟ อุ๊งอิ๊ง ยกทัพใหญ่เหยียบถิ่นบ้านใหญ่ ภัทรประสิทธิ์ พาว่าที่แคนดิเดตนายก เศรษฐาสัมผัส สังเวียนภูธรครั้งแรก ทำไมต้องเป็นพิจิตร อุ๊งอิ๊งประเมินแล้วว่า ทีมเพื่อไทยเมืองชาละวันมีโอกาสพ่าย ทีมบ้านใหญ่ภัทรประสิทธิ์ เพราะเสี่ยออสลงมาคุมทัพด้วยตัวเอง สุดสัปดาห์นี้ วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเวทีปราศรัยใหญ่ที่จังหวัดพิจิตรและพิษณุโลกของพรรคเพื่อไทย เชื่อว่ากองทัพนักข่าวคงตามกันไปเพียบ เพราะจะเป็นครั้งแรกที่แคนดิเดตนายก อุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธารชินวัตรและนายเศรษฐาทวีสินจะขึ้นเวทีคู่กัน เวทีปราศัยใหญ่ของพรรคเพื่อไทย ที่สนามวิทยาลัยเทคนิคพิจิตร อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร เพราะจะเป็นการเผชิญหน้าครั้งสำคัญของบ้านจันทร์ส่องหล้า กับบ้านใหญ่หัวดงหรือบ้านใหญ่ภัทรประสิทธิ์ การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คนแดนไกลมอบหมายให้ พงศักดิ์ ลักตะพงษ์ไพศาล ดูแลพรรคไทยรักษาชาติ และสุนีเหลืองวิจิตร อดีตสสพิจิตร ได้เป็นรองหัวหน้าพรรค ในฐานะตัวแทนเฮียเพ้ง ดังนั้นสุนีจัดทีมผู้สมัครสสพิจิตร พรรคไทยรักษาชาติทั้งสามเขตคือ เขตหนึ่ง วินัยภัทรประสิทธิ์ อดีตสสพิจิตร เขตสอง บุญยวัฒน์เหลืองวิจิตร น้องชายสุนี และเขตสาม มิ่งขวัญพุกเปี่ยม ประธานชมรมโรงสีข้าวจังหวัดพิจิตร เหตุจากพรรคไทยรักษาชาติถูกยุบ ทำให้ผู้สมัครสสพิจิตรหน้าใหม่สามคนจากพรรคพลังประชารัฐได้รับชัยชนะชนิดหักปากกาเซียน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สุนีเหลืองวิจิตร คนสนิทเฮียเพ้ง รับผิดชอบเหมือนเดิม โดยวางตัวผู้สมัครสสประกอบด้วย เขตหนึ่ง สจรส ปุญญวัฒน์เหลืองวิจิตร เขตสอง ภูดิตอินสุวรรณ สสพิจิตร พรรคพลังประชารัฐ ย้ายเข้าพรรคเพื่อไทย ตามกลุ่มสมศักดิ์เทพสุทิน และเขตสาม โกเนียว วิชัยด่านรุ่งโรจน์ อดีตสวพิจิตร ว่ากันตามหน้าเสือ หากทีมเพื่อไทยแดนชาละวัน ไม่ได้กระแสอุ๊งอิ๊งมาช่วยก็เหนื่อยแน่ เพราะสมัยหน้าตระกูลภัทรประสิทธิ์ และตระกูลแก้วทองเอาจริง ไม่ยอมพลาดเหมือนสมัยที่แล้ว สนามพิจิตรถูกจับตาเมื่อประดิษฐ์พี่ใหญ่ตระกูลภัทรประสิทธิ์หวนคืนสังเวียนในนามภูมิใจไทยและต้องต่อสู้กับกระแสอุ๊งอิ๊งที่มาแรงขึ้นทุกวัน เสี่ยออสประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์อดีตสสพิจิตรและอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงเคยวางมือการเมืองไประยะหนึ่งก่อนจะเปลี่ยนใจกลับมาลงสนามอีกหน ทีมผู้สมัครสสพิจิตรทั้งสามเขตได้แก่เขตหนึ่งกำนันนอตภัทรพงศ์ภัทรประสิทธิ์อดีตกำนันตำบลหัวดงอำเภอเมืองพิจิตรเป็นลูกชายประวัติภัทรประสิทธิ์ซึ่งเป็นพี่ชายของวินัยภัทรประสิทธิ์นอกจากจะเป็นหลานเสี่ยออสกำนันนอตยังเป็นหลานเขยของเนวินชิดชอบอีกด้วยและในว่ากำนันหนุ่มคนนี้คือสะพานเชื่อมบ้านใหญ่หัวดงกับบ้านใหญ่บุรีรัมย์ เขตสองวินัยภัทรประสิทธิ์อดีตสสพิจิตรที่ทิ้งค่ายทักษิณเพราะเสี่ยออสเลือกข้างบุรีรัมย์และเขตสามสิริวัฒน์ขจรประสาทอดีตสสพิจิตรลูกชายของพลตรีสนั่นขจรประสาท คนพิจิตรจะรู้จักบ้านใหญ่หัวดงหรือบ้านใหญ่ภัทรประสิทธิ์เป็นอย่างดีเพราะต้นตระกูลนี้คือกำนันยงคุณหรือวิสารภัทรประสิทธิ์คหบดีชาวจีนอดีตกำนันตำบลหัวดงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรและเจ้าของโรงกลั่นเหล้าและเอเย่นเหล้าขาว ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด กำนันยงคุณจัดตั้งพรรคพัฒนาจังหวัดพร้อมลงสมัครรับเลือกตั้งสสพิจิตรและได้เป็นสสพิจิตรอยู่สองสมัย สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมาประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์ลูกชายกำนันยงคุณจึงรับมรดกการเมืองเป็นสสพิจิตรหลายสมัย ตามมาด้วยวินัยภัทรประสิทธิ์ลูกชาย เสี่ยเอียงวิรัตรัตนประสิทธิ์อดีตเลขาธิการพรรคพัฒนาจังหวัด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เสี่ยออสหนุนพันตำรวจเอกกฤษดาภัทรประสิทธิ์ลูกชายเสี่ยเอียงนำทีมลงสมัครนายกอบจพิจิตรและเอาชนะชาติชายเจียมศรีพงศ์อดีตนายกอบจพิจิตรหกสมัย ด้วยเหตุนี้เสี่ยออสประดิษฐ์จึงมีความมั่นใจว่าการเลือกตั้งสสพิจิตรสมัยหน้าบ้านใหญ่ภัทรประสิทธิ์จะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ